อันนี้คือต้นผักหวานนะครับค่อยๆสังเกตนะครับ ดูนะครับ นะครับ ผักหวานนะครับ 3 ปีนะครับ ก็มาดูเคล็ดลับกันนะครับว่าทำไมมันโตได้ขนาดนี้นะครับ ก็จะเป็นเคล็ดลับเรื่องของการให้น้ำนะครับ ดูครับ การถอดยอดการอะไรเนี่ยสมบูรณ์นะครับ ใบหนาใบดีนะครับผม นะครับ ดูนะครับ ก็จะมีเทคนิคการให้น้ำของแบบฉบับของต้นกล้าฟาร์มนะครับ การส่งน้ำลงไปใต้ดินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่เป็นนะครับ เราทำไม่เป็น <coughs> แรกๆเราก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ นี่คือช่วงแรก <coughs> นี่คือช่วงแรกๆที่ผมทำ อันนี้ก็จะเห็นว่าจะเป็นน้ำมันขังอยู่นะครับ น้ำมันขังอยู่ เนี่ย มันจะซึมลงไปช้ามากนะครับ มันก็ จะค่อยๆลงไปใต้ดิน แต่มันใช้เวลานานนะครับ แต่ถ้าเกิดคราวนี้ก็คือจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ อีกเวอร์ชันหนึ่ง อยู่ติดกันนะครับ อยู่ฟากหนึ่ง อันนั้นกรอกไม่ลงนะครับ เห็นนะครับ น้ำค้าง แต่ตรงนี้นะครับ ลงได้เลย ดูนะครับ น้ำ นะครับ ลงไปแล้วครับ ซึมลงไปแล้ว ไปกระจายตัวอยู่ใต้ดินนะครับ กระจายตัวใต้ดินก็ทำให้ ดินในบริเวณนี้ครับ ก็คือชุ่มชื้นนะครับ ชุ่มชื้นแล้วก็ต้นไม้ก็สามารถที่จะกินได้นะครับ เกลี้ยงเลยนะครับ นะครับ ส่งไปใต้ดิน น้ำหยดเดียวก็ไม่เสียนะครับ ดีกว่าเราใช้สปริงเกอร์เยอะแยะเลยนะครับ สปริงเกอร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าน้ำขนาดนี้นะครับ ขวดขนาดนี้ เหวี่ยงนะครับ เพราะว่าครึ่งของครึ่งเซนก็ยัง ไม่มีผลอะไรกับต้นไม้เลยนะครับ น้ำขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะมาเทปืดลงไปอย่างเงี้ย ไม่มีผลนะครับ มาลองดูกันเลยนะครับ ให้เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดเจน อันหนึ่งหยดเดียวก็ไม่เสียหายนะครับ เรามาดู ให้ดูนะครับ เนี่ย
พวกยายจับเปียปาก
นี่คืออย่างนี้พอนึกถึง ตอนที่แดดมันออกนะครับแดดมันออกมันก็จะระเหยและการซึมลงไปใต้ดินมันจะไปสักแค่ไหนครับผมเพื่อนๆอาจจะเซนหนึ่งหรือ2เซนหรือเปล่าครับ แล้วตัวนี้รากพืชอยู่ลึกกว่านั้นหรือเปล่าประมาณนี้ก็คือต้องพิจารณาครับผมว่ารากพืชอยู่ลึกกว่านั้นแน่ๆนะครับ แล้วโอกาสที่พืชตัวนี้จะได้รับประโยชน์สูงสุดผมว่าไม่มีนะครับไม่มี มันน้อยเกินไปนะครับ เอาอีกสัก อันนี้ก็ได้อ่ะ นะครับให้เป็นภาพชัดๆนะครับลองพื้นที่โล่งๆส่วนตรงนี้มันเป็นต้นไม้ใช่ไหมครับถ้าเกิดเรารดน้ำไป นี่คือลักษณะคือ น้ำที่มันจะไปนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ระบบสปริงเกอร์หรือระบบใช้บัวรดอย่างเงี้ยครับน้ำมันจะไม่ไปใต้ดินครับน้ำจะอยู่ที่ผิวดิน แต่รากพืชมันอยู่ใต้ดินนะครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะเจอกันนะครับถ้าเกิดเจอกันแล้วก็ ประโยชน์ของมันจะมากจะน้อยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเมื่อกี้นะครับที่ผมเทลงไปในนี้ ก็เห็นนะครับว่ามันลงไปเต็มที่ 100% ก็ ถ้าเกิดสนใจเทคนิคการเกษตรดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ใน ช่องต้นกล้าพาสุขนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ